ก็ลดไป 16 กิโลครับ จากน้ำหนัก 105 ตอนนี้เราก็เหลือที่ 89 กิโลครับ มันมาแล้วเตือนเราแล้วว่ามาแล้วนะความดันเบาหวานก็มาแล้ว เรื่องนอนโกนปวดเข่าปวดข้อขาครับไขมันพอกตับแล้วมันแน่นตรงหัวใจแล้วหัวใจเราก็จะเต้นผิดปกติ เรารู้สึกว่าเรามีความสุขในการที่มีตังค์แต่เราไม่โอเคร่างกายของเราแบบนี้แล้วอ้วนเป็นหมูแล้วเรานั่งไม่ได้มันอ้วนมากจนเราทำอะไรไม่ได้เลย หลังทำไปเราก็รู้สึกเบาสบายแล้วก็รู้สึกสุขภาพดีมากขึ้นเราเดินรู้สึกเบาขึ้นน้ำหนักมันหายไปตั้ง10 กว่าโลเนาะเรารู้สึกไม่ปวดเข่าปวดขาแล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยแน่นหน้าอก เรารู้สึกนั่งได้กระเพาะเราเล็กลงตอนนี้เราก็ออกกำลังกายด้วยทุกอย่างควบคู่ไปแล้วก็เรื่องโภชนาการด้วยคือจุดเริ่มต้นคือสุขภาพเราต้องดีก่อนคือเห็นผลดีมากครับผมร่างกายเรามันต้องใช้อีกยาวนานให้เวลากับตัวเองแล้วให้เวลากับสิ่งที่ทำอยู่ครับ